สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับมื้อนี้บ่าวนองกับสิพามาอัปเดตปลาดุกอุยครับผมพี่น้องเพราะว่าก็ให้พี่น้องเบิ่งสุดนั้นเนาะ ก็โดนเติบแล้วครับก็มีตั้งแต่วานอาหารล่ะให้เพิ่นกินซื่อๆมื้อนี้บ่าวนองกับสิพาเอาขึ้นมาเบิ่งเลยครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิขนาดใดนะครับตัวเพิ่นเนาะเพราะว่าเป็นปลาดุกอุยที่สายพันธุ์ปลาดุกนาเนาะไปเบิ่งเลยครับผม ครับเฮาก็ตักพวก บ่าวนองก็เอาผักอันตบใส่ให้เพิ่นนำเนาะ ตักออกครับผม เพราะว่าพอได้ให้เพิ่น กินพวกเงาหากมันนำเนี่ยเนาะกินใบมันครับผม เอาใส่ไว้เพิ่นกับ แพรดี เพิ่นกับแพรไว้อยู่ครับเพราะว่าก็เอา ใส่ไว้ในอันนี้ให้เนาะ เพราะว่าพอดีอาศัย ได้กินหากกินอันนี้กินใบเพิ่นเนี่ย นี่นะครับ เวลานั้นบ่าวน้องก็ มาเอาผักออกก่อนครับ เพราะว่าม้วนนี้บ่าวน้องก็สิได้มามัดใหม่อยู่พี่น้อง สิได้มาซ่อมแซมเพิ่นใหม่เนาะ ก็ถือว่าใส่งานดนแล้วครับคุ้มค่าแหละ บ่าวน้องก็สิ โอ้ปลาดุกออกครับ น้องก็สิพามาซ่อมแซมใหม่ นี่แหละครับผมก็เอาให้พี่น้องเบิ่งข่าวๆก่อนเนาะ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับผม นี่แหละครับผมพี่น้องมาเบิ่งครับ ก็ถือว่า ใหญ่ไว้อยู่ครับฝุ่น เป็นรุ่นรุ่นนี้เป็นปลา ดุกอันอุยนะครับเนาะ ปลาดุกอุย สายพันธุ์ปลาดุกนานะครับ ก็หลายอยู่ด้วยครับพี่น้อง พันตัวเนาะบ่าวน้องก็เอามาเลี้ยงไว้ นี่ครับ ก็ขายไปน้ำเนี้ยเนาะเพิ่นก็มาซื้อน้ำบ่าวน้องเพิ่นว่าตัวใหญ่หลายมันบ่แซ่บเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอาตัวรุ่นน้อยไปน้ำแน่เพราะได้เอา ออม ออมรุ่นน้อยนะครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักกินตัวใหญ่มันเนาะ นี่ครับ เพราะว่ามันเป็นปลา ลูกหน้าเฮานั่นเต้นดีเด้พี่น้องนี่ก็ถือว่า ใส่รุ่นนี้ก็โอเคอยู่ครับ นี่ถ้าเป็นปลาดุกรุ่นนี้ก็ ใหญ่ไว้อยู่ครับแต่ว่าใหญ่สิบ่ทันปลาดุกปลาดุกยักษ์เนาะปลาดุกยักษ์ปลาดุกรัสเซีย เป็นปลาดุกอุยตัวนี้เป็นสายพันธุ์ปลาดุกนาเฮามันก็สิใหญ่ได้อยู่นะครับสามเดือน ขายได้พี่น้อง รุ่นนี้ของบ่าวนอกก็สิประมาณสองเดือนแล้วบ่ครับเพราะว่ารุ่นนี้ ปลาดุกอุย มึงครับเหลียงเนาะก็ออกเหลืองๆหัวมันก็เหลืองๆเพิ่นต่างกันครับแตกต่างกันถ้าปลาดุกกันยักษ์ปลาดุกรัสเซียก็สิลายลายขางมันนี่เนาะตัวนี้ก็เป็นสายพันธุ์ปลาดุกนาเนื้อแข็งเนื้อหวานครับนี่เนื้อมันก็สิกินดีกว่ากันครับเวลาเฮามาปิ้งลาบแซ่บครับปิ้งลาบนี่เนาะพวกปิ้งลาบอ่อมใส่บักบวบใส่นี่แน่ผักกระแยงลงไปจักหน่อยว้ายสุดยอดพี่น้องครับบอกมากก็หิวข้าวรถบ่าวนองนี่แหละครับพี่น้องก็หลายอยู่ครับบ่าวนองก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆเนาะคุณครับนี่ที่ละพี่น้องตอนสอนแห้งเลยครับรุ่นนี้ก็บ่แม่นปลาดุกยักษ์เนาะเป็นปลาดุกอุยปลาดุกนาครับนี่นี่บักนี่ใหญ่ๆครับรุ่นนี้เนาะรุ่นนี้ใหญ่ดีครับนะอืมเพิ่นก็อันนี้เพิ่นก็ใหญ่แน่หน่อยแน่เนาะครับขะกันไปสมกันไปนำเนาะนี่แหละบ่าวน้องก็เอาขึ้นมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก็ถือว่าเลี้ยงง่ายครับนี่น่ะปลาดุกม่วนนี่เป็นปลาดุกแบบน่าเลี้ยงครับพี่น้องเพียงแป๊บเดียวก็ได้ขายเนาะตามบ้านตามหยังเฮานี่ก็เฮ็ดเฮ็ดแบบบ่าวน้องนะครับก็เลี้ยงไว้เฮาก็เลี้ยงแบบสมมุติว่าเฮาก็ไปเฮ็ดงานเฮาก็เลี้ยงถิ่มไว้ยามแลงเฮาหว่านอาหารเพราะว่าเพิ่นเฮาก็มีรายได้เสริมครับผมเป็นก็ซ้ำเป็นอาชีพเสริมอีกทางนึงเนาะที่ว่าเฮาก็เอาซื้อมาประมาณห้าร้อยตัวเฮาก็มาใส่ในกระชังไว้เพราะว่ามันก็บ่ได้ไปมันก็บ่ได้ไปดูแลยากครับบ่ได้ไปยุ่งยากหยังเนาะเฮาก็ยามมื้อเช้าหว่านอาหารยามมื้อแลงเฮาก็มาหว่านอาหารที่ว่าเฮาอันนี้เฮาก็เลี้ยงไว้ตามให้มีอยู่ในครอบครัวเฮาเนาะเฮาเวลาเฮาบ่มีอาหารกินเฮาก็ได้พวกนี้แทนครับบ่ได้เข้าตลาดตะลี่ยากเฮาก็ยามแลงเลิกงานมาก็ปึ๊บก็เฮ็ดเลยครับคือบ่าวน้องนี่ครับบ่าวน้องเลิกงานมาก็ได้ปลาดุกปลาหยังก็ป่นลาบอ่อมต้มแซ่บครับผมผัดเผ็ดปลาดุกเว้ยสุดยอดเด้พี่น้องใส่ใบกะเพรานี่ครับบ่าวน้องก็เฮ็ดเมนูได้หลายแบบหลายอย่างเนาะก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำนี่แหละครับถือว่าเลี้ยงง่ายใหญ่ไวก็ได้ขายนำพี่น้องก็ได้กินพร้อมได้ขายเฮาก็เลี้ยงไว้ให้มันมีอยู่นำครัวเรือนเฮาเนาะเฮาก็เป็นอาชีพได้ครับอาชีพเสริมอาชีพเสริมเสริมรายได้นี่ครับนี่แหละรุ่นนี้ก็เฮ็ดคือบ่าวน้องเฮ็ดให้ฟังเฮ็ดเบิ่งนี่เนาะก็ค่อยไปพ้อกับบ่าวน้องในคลิปหน้านะครับเนาะนี่แหละครับบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ